ขอสวัสดีทุกท่านนะครับ นี่ผมก็มายืนอยู่ที่กองปุ๋ยนะครับของสูตรวิศวกรรมแม่โจ้นะครับ จริงๆปุ๋ยของสูตรวิศวกรรมแม่โจ้นี่มีอยู่หลากหลายรูปแบบนะครับ ตั้งแต่ กองใหญ่ฐาน2เมตรครึ่งรูปสามเหลี่ยมนะครับ แล้วก็กองเล็กสี่เหลี่ยมฐานไม่เกิน1เมตร แล้วก็มีปุ๋ยในวงตาข่าย ปุ๋ยในเข่ง ปุ๋ยในตะกร้า แล้วก็ปุ๋ยในกระมังอีกนะครับนอกจากนั้นยังมีอีกรูปแบบผสมอีกครับ คือหมายถึงว่า ปุ๋ยที่เราเอาเศษพืชกับมูลสัตว์ที่มาคลุกเคล้ากันก่อนข้างนอกนะครับ เมื่อคลุกเคล้ากันเสร็จแล้วก็ เอาไปใส่ในตะกร้าหรือใส่ในเข่งนะครับ แล้วก็เอามาคลุกอย่างนี้แหละครับคลุกแล้วก็ใส่คลุกแล้วก็ใส่ก็แล้วแต่ว่าบ่อยแค่ไหนนะครับถ้าเผื่อเราคลุกทุก7วันเนี่ย มันก็จะเป็นปุ๋ยภายใน40วันเองครับ ถ้าเผื่อเราคลุกทุก5วัน เขาก็จะเป็นปุ๋ยภายใน35วัน ถ้าคลุกทุกวันแบบกระมังก็30วันก็เป็นปุ๋ยละนะครับ ผมยืนอยู่ตรงนี้จริงๆอ่ะปุ๋ยกองนี้ของผมเนี่ยเดิมทีเนี่ยครับก็เป็นปุ๋ย กองเล็กสี่เหลี่ยมนะครับฐานกว้าง1เมตรแล้วก็ยาวเนี่ย3เมตรนะครับตอนนั้น แล้วก็ตามขึ้นกองปุ๋ยเสร็จก็ดูแลน้ำตามขั้นตอนนะครับมีการรดน้ำทุกวันมีการเจาะกองแต่ว่า ครั้งล่าสุดที่ผมก็เจาะกองกรอกน้ำเสร็จก็ หายไป10วันนะครับ ก็ทิ้งกองปุ๋ยวันนี้กลับมาเนี่ยครับมาถึงกองปุ๋ยข้างนอกนี่จะแห้งมาก10วันนี่แดดจ้าๆอย่างนี้แห้งมากเลยครับแต่ว่าพอคุยดูข้างในนี่ยังโอเคเลยนะครับย่อยเยอะเลยแล้วก็โอ้โหดีเลยก็วันนี้ก็เลยถือโอกาสเหมือนทุกครั้งนะครับพอผมกลับมาแบบนี้ผมก็จะมาพลิกกลับกองคือพยายาม โกยไปโกยมาแล้วก็เอาข้างบนลงล่างข้างล่างขึ้นบนอะไรคลุกเคล้าเข้าไปนะครับแล้วก็ปกติเนี่ยเวลาผมคลุกเคล้าเสร็จเนี่ย ผมก็จะทำเป็นรูป ภูเขาหมายถึงว่ายาวไปแล้วก็เป็นรูป มันก็ต้องสั้นลงเนื่องจากว่าปุ๋ยเวลามันย่อยปั๊บเนี่ยโอ้โหมันหายไปเป็นครึ่งเลยนะครับหาย เหลือ 50% แล้วตอนนี้นะครับแล้วก็ผมก็จะทำเป็นก็มันก็ต้องให้สั้นหน่อยเพราะต้องการให้มันสูงขึ้นนะครับ เพื่อการย่อยสลายที่ดีนั่นเอง แต่ว่าวันนี้ผมคลุกไปคลุกมาย้ายไปย้ายมานี่ ถ้าผมจะทำเป็นรูปภูเขาอีกนี่ โอ้โห ผมต้องหอบอีก <laughs> ต้องเหนื่อยอีกพักหนึ่งอีกผมก็เลยว่าเอ๊ะ รูปร่างมันก็มาลักษณะนี้แล้วผมก็ถือโอกาสเลยนะครับก็แหวกตรงกลางทำก็ทำเป็นรูปตัวยูซะเลยก็เป็นกองปุ๋ยรูปแบบใหม่ซะเลยนะครับก็ทำเป็นรูปตัวยูนะครับมีคอมเมนต์อยู่ใน <laughs> หลายคลิปด้วยกันนะครับถามผมว่าปุ๋ยพวกนี้นะครับปุ๋ยแบบนี้มันจะทำไว้กลางแจ้งได้ไหมไว้ในร่มได้ไหมนะครับ บางคนบอกว่า ขุดหลุมลงมาในหลุมดินนี่เราทำปุ๋ยได้ไหมก็มีอีกนะครับอย่างนี้ แล้วก็ บางคนบอกต้องคลุมไหมอะไรลักษณะนี้นะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้ผมต้องบอกว่ารูปแบบที่ผมทำเนี่ยหลังจากจริงๆเริ่มต้นเนี่ยรูปแบบที่ถูกต้องกองสี่เหลี่ยมแต่ว่าหลังจากพลิกกลับกองแล้วเนี่ยผมมาทำรูปแบบเป็นรูปตัวยูอย่างนี้ถามว่าผิดไหม มันก็คงไม่ผิดนะครับ รูปแบบนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่มาสามารถจะดัดแปลงพลิกแพลงอะไรไปได้นะครับแต่ว่าหลักการต้องอยู่นะครับ หมายความว่าปุ๋ยประเภท ของวิศวกรรมแม่โจ้เนี่ยครับด้วยหลักการคือว่าเราต้องใช้บริการของจุลินทรีย์ ที่ใช้ออกซิเจนนะครับเพราะฉะนั้นปุ๋ยพวกนี้จะต้องอยู่ในที่ โปร่งไม่อับนะครับแต่อยู่ในกลางแดดก็ได้จะอยู่ในร่มก็ได้นะครับ แล้วก็ไม่ไปขุดหลุมทำไม่ไปคลุมนะครับไม่ไปวางพิงกำแพงที่ผนังกำแพงอะไรเงี้ยทำแล้วลักษณะนี้ครับอยู่ที่โปร่งๆแบบนี้นะครับลมเข้าได้ทุกด้านเลยไม่ว่าด้านบนด้าน ข้างด้านอะไรในเข้าได้รอบทิศทางนะครับแม้จะเป็นรูปตัวยูก็ตามนะครับ ก็หลักการเราก็ต้องคงไว้ก็อย่างนี้นะครับส่วนรูปแบบมันจะผิดเพี้ยนไปบ้างก็ไม่น่ามีปัญหาในการย่อยสลายนะครับ เหมือนงานทั่วไปที่เราทำบางทีเราก็ ปรับเปลี่ยนได้รูปแบบนะครับแต่ว่าหลักการมันต้องไว้อยู่นะครับเผลอๆนี้อาจจะเป็น นวัตกรรมใหม่ก็ได้นะกองปุ๋ยรูปตัวยูนะครับ แต่ผมก็มองไปข้ามช็อตไปแล้วว่าเดี๋ยวอีก10 วันนี่ผมกลับอีก เพราะมันเริ่มจะย่อยสลายดีแล้วอีก10 วันผมกลับอีกนี่ผมว่ามันน่าจะเป็นตัว Z ละกันเนี่ย <laughs> มันคงเปลี่ยนไปเรื่อยแหละครับ ก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับก็อย่างที่ว่านะครับเอาหลักการไว้ก็แล้วกันนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณนะครับที่กรุณาติดตามรับชมคลิปนี้นะครับ สำหรับวันนี้ต้อง ลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับขอบคุณครับ